สวัสดีครับ คุณแม่สมหมายครับผม
สวัสดีครับคุณแม่สมหมายครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณแม่สมหมาย
สวัสดีครับ
สม
ค่ะ
อุ้ยตอนนั้นไปหาคุณแม่สมหมายนำหาเนาะเพิ่นเห็นกันอยู่
จ้าอยู่หายถุงอยู่แกงเพาะ
ตอนนั้นไปนำเห็นกันอยู่อีหยังเนาะเพิ่นไปห่ออีหยังก็ฮือแม่ฮือ
แกงเพาะกอกถุงจ้ะ กอกถุงจ้ะกอกถุง
กอกถุงใส่เบี้ยอยู่คาริตัสเนาะ
จ้าจ้าจ้า
งวดนั้นบอกซื่อๆครับแต่บ่ทันได้เฮ็ดคลิป
บอก 16บอก16หรือ 61
ครับ
เข้าตรงๆเลยงวด
นี่ล่ะ เขาแน่นอนแม่เบ้กันยังได้อยู่แม่
จากนั้นมาก็บ่ได้คลิปจักเทื่อบ่าวแอมเนาะ
จ้า
ครับผม
มาอยู่ก็บ่ได้คลิป แต่ว่ามื้อนี้ถือว่าโชคดีเด้
แม่ไม่ค่อยอยู่เฮือนจ้ะแม่ไม่ค่อยอยู่
ครับ
ถือว่าโชคดีครับ
เฮือนมันก็อยู่เฮือน
เดินทางมาเจอแม่สมหมาย
จ้า
เอา มาเห็นแล้วก็เอาโชคเอาลาภไปฝากพี่ฝากน้องแล้วครับแม่สมหมายว่าแฮงมีโชคใหญ่อยู่ช่วงนี้ถืออยู่ทุกงวดว่าซั่น
จ้า
งวดนี้ละครับ ผมเอา
จ้า
งวด 92ได้อยู่บ่คะคุณแม่
ไปฝาก FC
92แม่บ่ได้อยู่บ้านแม่บ่ได้ซื้อแม่ไปเฮ็ดงาน
ค่ะ
จ้ะ
แต่วางฝันได้
ฝันนี่คิวอยู่บ่ได้เอา50ก็คิวแม่บ่ได้อยู่บ้านไปเฮ็ดงานเลยบ่ได้ซื้อไปเฮ็ดงานแต่เช้านะออกมาเตะ
อืม เอางวดนี้ละแม่เอางวดนี้ละเอาฝันว่าจังไหนแม่งวดนี้
โอ้ยงวดนี้แม่ฝันว่าอั่นเห็นผู้เฒ่า ซองเขาขุดสร้างนะ ผู้เฒ่าบักหลายคนหนึ่ง
ค่ะ
โอ้
เขาขุดสร้างบักง่ายหนึ่งนะ เขาดูดน้ำมาจากสร้างเนาะบัดนี้ก็ดูดแล้วมันก็น้ำมันก็ พ่นมาใหม่
ครับ
ผู้เฒ่าหลายหลายเลยไปส่องเบิ่งปรากฏว่านี่เฮือนอยู่ใกล้กันนะผู้เฒ่าเพิ่นมาเบิ่งนะ เขาขุดสร้าง แม่ก็เลยมักอัน9009
เป็นหยังคือว่า9009 แม่
เอ้า สร้างก็เป็นศูนย์เด้ผู้เฒ่าก็เก้า
อ๋อผู้เฒ่าก้นสร้าง
แม่ บ่พวกเขาบ่ขุดแต่ว่าผู้เฒ่ามาส่องเบิ่ง
โอ้ผู้เฒ่านี่เป็นคนมาซอง
จ้าแม่ฝัน
ก็เลยว่าผู้เฒ่านี่ต้องเป็นเก้า
จ้าสร้างก็เป็นศูนย์
สร้างก็เป็นศูนย์
จ้าแม่มัก
อืม
0990เน้นเด็กล่างคือ0990ล่ะแม่มักเน้นล่างนะ
ครับ
ยันเป็นเด็กล่างแฮงเพราะว่าสร้าง มันต้องอยู่เพราะว่าล่างมัน06มันต้องศูนย์อยู่ แม่มั่นใจซั่นนะ
อื
แม่ช่วงนั้น
ม
แม่มั่น
พอ 06มันก็อยู่ล่างงวดนี้ 09มันต้องเป็นล่าง
จ้า จ้าเพราะว่าเมื่อก่อนมันออกมี 92มันอาจอยู่ทางล่างก็ได้
มั่นใจ
ครับ
จ้าแม่มักจังซั่นนะ
อืม แน่บอกแน่นี่แสดงว่ามีเด็กบนนำบ่แม่
บนก็ แม่ก็ ขึ้นว่านแม่ฝันเห็นผึ้ง เขาไปเอาผึ้งนะ
อืม ครับ
เจ้าเพิ่งอยู่ไสล่ะครับ
ไปเอาผึ้งอยู่ในป่าแล้วแม่ฝันเห็นเขาไปเอาผึ้ง
ครับ
คนบักหลายหนึ่งไปเอาผึ้ง
ได้บ่ล่ะครับแม่
แต่ว่าก็ได้อยู่ บอกเขาว่า คนบักหลายหนึ่งเขาไปเอาผึ้งแม่ก็เลยว่าเด็กผึ้งมันก็ตรงกับเด็กพ่อใหญ่เตี้ยตัวนี้6116
อืมเด็ก
เด็กผึ้งน่ะมัน61
เพิ่ง
เด็กเพิ่ง 61
61 หรือ 16พ่อใหญ่เตี้ย
16ครับ
16แม่มักอันนั้น
16 56 96 ครับจดนะครับเลขเพิ่ง
จ้า ตรงกับเลขพ่อใหญ่เตี้ยอยู่นั่น
6 5 6
16 56 96แต่ว่าแม่มักอีนั่นนั่น9669
ครับ
งวดนี้
โอ้แม่มักกันมักเลขอันนี้เลขเพิงนี่สิมัก 9669
จ้า จ้า
96
69กับ09
อืม
996
แม่มัก
96เลขเพิ่งเลขในตำรา
คนบักหลายนี่ไปเอาผึ้งปรากฏว่า
ค่ะ
บ่แม่นในเบิ่งในท่าได้แม่ฝันได้นี่ฝันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
มองผมตัวนี้ละ ผมตัวนี้ก็ได้
บ่เลขเพิ่งนี่ไหมครับ
เรียกผึ้งนะ 56 16 96
เออ
ครับ
เออ
จ้า
เลขตำราเพิ่ง
จ้า
แต่ว่าแม่สมัยนี่มัก96
จ้ามา 96กับ09
อื ม
09นี่ฝันเห็นผู้เฒ่าส่องเบิ่งใน
อืม
จ้าจ้า
สร้าง
คนบักหลายนะผู้เฒ่าส่องเบิ่งแม่ก็เลยตีใส่สร้างเป็นศูนย์ผู้เฒ่าเป็นเก้า
ครับ สร้างศูนย์ครับ
แต่ว่าตาขมิ้นข้างซ้ายอาจจะมีโชคมีลาภอยู่ผู้เจ้า
อืม
ก็ตาขมิ้นข้างซ้ายนี่สิถูกเลขแล้วมันต้องได้หนึ่งนะ
ตาสมินเบื้องซ้าย เบื้องซ้ายสิได้หัวเนาะแม่เนาะเขาผู้ใดเพิ่นก็ว่ากันเนาะ
จ้าข้างซ้ายสิได้หัว จ้า
แต่
อืม
เพราะว่า
ครับ
ขมิ้นน่ะมันต้องมีชื่อเลขต้องถูกนะมั่นใจ นี่ล่ะ09เน้นล่างเลยแม่มักจั่งซั้น
เน้นล่างฟันไปที่ล่าง 09ครับ
จ้า 96ก็ทั้งล่างข้างบนนั่นล่ะ
กันไว้นำเนาะแต่เน้นล่าง 09
จ้ากันมานำ จ้าสองคู่นี่มักที่สุดคือ
ครับ
09 90กับ69 96
ครับ ตามที่เบาแอมเราทงไปหาเลขมาครับกับพ่อเทือง
จ้า
ฝันเห็นเผิงย่ามใดนี่16มาเลย
จ้ากะ
อืม
ครับ
สามคู่ก็แล้วแต่สิซื้อ
คือหน้าบรรจงจังสีนะครับคือเที่ยวก่อนกับฝันเห็นเผิง
จ้าแม่น เนาะเอาเผิงเนาะแต่อันนี้เดี๋ยวสิแปลงพอนี่
ออก 16 ออกแต่ 16นะ
ก็ได้คือกันเด้อน่ะ
แม่
ซื้อคือกัน
แม่บัวสอนกับฝันเห็นเผิง <laughs> ออก16
ออก 6116นี่
คุณแม่
16
ฮะ
คุณแม่สมหมายงวดนั้นก็ฝันเห็นผึ้งก็ออก 16
จ้าจ้า
ออก 16
ที่ว่า
แม่น
กอกยางพารา
จ้ามีอยู่นี่น่ะแม่
ครับ
ค่ะ
ให้6116อัน
อืม
งวดนี้ละเอาโลดคักๆเลย
ค่ะ ค่ะ
เด็กเพิ่งนี่ล่ะกับผู้เฒ่า9009นี่ล่ะจ้ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ผู้ลางคนก็แปลเป็นสร้างกับสามใส่สร้างสามสร้างสี่เด้ครับ
ก็แล้วแต่แต่ว่า 04 ก็คือแต่ว่ามัก09พวกผู้เฒ่ามาส่องเบิ่งเด้
ก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ
เอาตามแม่สมัยเพิ่นฝันนั่นล่ะเอาเพิ่นมัก
เอาจังซั่นเนาะครับพ่อเทือง
จ้าจ้า
เอาตามเพิ่นมัก
ค่ะ
จ้าแม่มัก
อ่า
นี่ล่ะเลขเพิ่งเลขอัน0990นี่ล่ะจ้ะ
รู้เลยครับ
จะฝันก็มีซ้ำแต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นให้โชคอยู่ดอกอยู่นี่ผู้เฒ่า
อื ม
เพิ่น
เพราะว่าล่างดีก็มาพร้อมแม่บ่แม่สมัย
ให้โชคให้ลาภอยู่ จ้า จ้า
ล่างดีก็มาพร้อมตาสมินเบื้องคายซ้ายสิได้หัว
จ้า จ้า
คำโบราณเพิ่นว่าเนาะครับผมเนาะสิได้โชคครับผมสิถือเลขสองตัวทั้งบนทั้งล่างตีแนวนี้เนาะ
จ้ามันหมานแน่จ้า
ครับผม ครับขอบคุณครับ
จ้า
ค่ะ
อ้าว
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ยกแม่ยกซะก่อน
จ้าเอาเลยจ้าเอานี่ละ
อ้าว แม่สมัยว่ามัก 09เด้อคันข้างล่างแม่จะฟ้าวเว้าแม่ผมสรุปก่อนแม่สมัยนี่มัก09เด้อครับเลขกลางแต่ว่าเลขเพิ่งนี่แม่สมัยมัก96แต่ว่าว่าแอมว่าเคยได้ยินหลายคนฝันอยู่คันฝันเกี่ยวกับเพิ่งมักจะเป็น16หลายกว่าได้ว่าซั่นแต่ว่าส่วนตัวแม่สมัยเพิ่นมัก96ก็บ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะกันไผมักความมักแต่ละคนมันจะบ่คือกันครับผมถ้าท่านผู้ชมคิดว่าน่าจะเป็นคือบ่าวแอมว่าก็ซื้อ16ไปนำก็ได้ครับผมเลขบ่หลายหางดอกครับผม099616อ้าว
โชคมีลาภนำกัน
ท่านใดซื้อตัวใดชุดใดก็สร้างให้ถือทั้งบนทั้งล่างเนาะครับผมเนาะบ่สิซื้อ0996หรือว่า16แตกบนแตกล่าง ตรงๆจ้าๆมีเงินมีคำสุผู้สุคนเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อยแล้วครับผมมื้อนี้เอา <laughs> ให้ทุกท่านโชคดีครับผมร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนครับผมแต่ก่อนจากกันนี่พอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผม
จ้า
ของซอยขาดซอยขายคันท่านไหนเบิ่งเจ้าของสังเกตเจ้าของแล้วขายของบ่ค่อยดีลองหมูซ่าไปใส่เบิ่งครับผมสีพึ่งน้องช้างได้ไปราคาของดีดีเนาะครับผมเนาะท่านใดอยากเอาไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม ขอบคุณหลายๆครับแม่สมหมายขอบคุณหลายครับ
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรษัทที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทรงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาด
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบาดเด้อญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไสปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา